ฮัลโหล สวัสดีครับผม Copter Strike นะครับ วันนี้นะผมจะมาสอน ไม่ใช่สอนดิ เป็นอธิบายนะครับ footage ที่ผมถ่ายไปเมื่อวานนะครับ เป็น footage เอ่อที่ผมลงผ่านด่าน Berserk นะครับ ในด่านสุดท้ายด่านที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับ ว่าแต่ละ wave ต้องทำยังไงนะครับ โอเคครับต่อไปเลยเกียร์ผมขั้นแรกนะครับ ต้องเตรียมตัวก่อนนะครับ ตัวที่ผมจะใช้คือ เอ็กคอนอนะครับเลเวลแปดสิบ เออร์วินแปดสิบ โจทาโร่แปดสิบ วิเซอร์แปดสิบ กุโรดามแปดสิบ แล้วก็โคนันแปดสิบครับผม ออฟนะครับผมจะใช้ ขอ stop คลิปแป๊บ ผมจะใช้เป็นเอ็กคอนอแล้วก็ใช้ลูกแก้วสีเหลืองนะครับ ซึ่งเป็นลูกแก้วลดราคา ราคามาร้อยหนึ่งนะ จากปกติ เช่นเออตอนนี้มีสามร้อยยี่สิบ ผมก็ผมก็จะวางในวางใช้ราคาในแค่สองร้อยยี่สิบ เพราะว่ามันลดมาร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็เออร์วินผมจะใช้เป็นออฟสีฟ้าหรือออฟเพิ่มระยะนั่นเองนะครับผม โจทาโร่ผมใช้เป็นระเบิดนะครับ เพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟรีเซอร์นะครับ ผมใช้เป็นออฟของฟรีเซอร์ เออดำไม่มีออฟนะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีออฟที่ดีเท่ามัน จะเอาอื่นไม่ใช่ก็ได้แต่ว่า ไม่ <laughs> รู้จะใช้อะไรนะฮะ เลยปล่อยว่างเยอะดีกว่า แล้วก็คนนั้นใช้ออฟไฟนะครับ ออฟเพิ่ม damage ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ จาก เอ่อ ก็คือเอา damage เริ่มต้นไปคูณสองนั่นแหละครับ โอเคครับ ต่อไปเลยโอเคครับ เริ่มต้นมานะครับ wave แรกนะครับ ผมจะกด Extreme เอ้ย ไม่ใช่ normal นะครับ ใจเย็น Extreme ก็ไม่รอดนะ <laughs> ถ้าลง Extreme ค่อยไป เอ่อ ลงตอนเก็บเลเวลนะ ตอนที่ ตอนสิ้นสัปดาห์ ใกล้สิ้น ใกล้ เอ่อ ประมาณวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะ มันจะมีคูณสองเลเวลอยู่ สามารถไปฟาร์มเวลกันได้นะ วิธีการฟาร์มเร็วๆก็มาลงด่านที่คุณผ่านมานะ หรือว่าด่านเนี่ย แล้วก็กด Extreme มันจะได้เวลประมาณ ห้าพัน แต่ถ้าคูณสองไปก็เป็นหมื่นนะ อยู่ที่แต่ละด่านด้วยนะ ผมให้ประมาณ ห้าพัน ไม่ก็ หกพัน ละโอเคครับ เริ่มได้ให้เราวางเอ็กคอนอนะครับ ต้องวางก่อนที่มันจะขึ้นมา wave หนึ่งนะ นะ เดี๋ยว skip ไปอีกรอบ เนี่ย เนี่ย อย่าให้มันขึ้น wave หนึ่งนะ ไม่งั้นเราจะไม่ได้เงิน ให้เรารีบวางเอ็กคอนอแล้ว up หนึ่งขั้นไปเลยนะ เนี่ยมันก็จะเด้งมาอัตโนมัติ เพราะว่าเราวางเอ็กคอนอไปแล้ว มันนับนะครับ เผื่อบางคนไม่รู้
ช่วงนี้ก็เดินเล่นไปก่อนนะ
ยังไม่ทำอะไรนะครับ เอ่อ เงินเด้งมา wave สองเรายังไม่ทำอะไรนะครับ เงินถ้าทุกคนเล่นตามผมแบบนี้มันก็จะเงินประมาณเท่านี้แหละ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด เท่ากันทุกคน ยกเว้นว่าเวลของเอคอนอร์ของ คุณผู้ชมนั้น แปดสิบ หรือเปล่า โอ้เริ่มกระตุกละ เริ่มกระตุกละ frame rate ร่วง โอเคครับกลับมาปกติแล้วครับ เคฟ wave ที่สามนะครับ ให้เราวาง โคนันตรงนะครับ ตรงนั้นนะ ที่ผมรอทำให้มัน เออ ต้องการให้มันแบบ ปล่อยทีเดียวตายหมดเลยนะ แต่ว่า มันก็ไม่ <laughs> เมื่อก่อนผมทำได้ตอนที่ ตอนที่หลังไมค์เล่น มาตายหมดนะ แต่ว่าไม่เป็นไร ดวงไม่ดี ตั้งแต่ครับจะวางก่อนเลยว่าจะรอให้มันมาถึง ให้มันเปลี่ยนจากการวิ่งเป็นการเดินแล้วค่อยวางก็ได้ wave เคลียร์ wave นั้นก็ เอ่อ อัพเอ็กคอนอเลยนะครับ แต่ผมเพิ่งมาวางนะฮะ ที่จริงผมวางตั้งแต่วางโคนันตัวแรกเสร็จแล้วค่อยวางตัวสองเลยก็ได้นะครับ พอ wave ใหม่ก็ถ้าไม่มีถ้าเงินมันไม่พออยู่แน่นอนนะครับ ให้วางเอคอนอตัวใหม่แล้วก็อัพหนึ่งขั้นนะครับ หรือว่าถ้ามีเงินเหลือก็อัพไปสักสองขั้นก็ได้ แต่ถ้ามีเงินพอที่จะอัพไอตัวแรกเป็นขั้นสามก็ได้นะครับ แต่ผมว่าน่าจะไม่ถึงกันนะ ผมเลยอัพผมเลยซื้อตัวที่สองแล้วก็อัพเป็นหนึ่งขั้น เงินจากการฆ่ามอนนะ แต่ละตัวเรายังพวกเราจะได้ไม่เหมือนกันนะฮะ มันจะสุ่มละ มันจะสุ่ม สุ่มเงิน บางครั้งก็ได้บางครั้งก็ได้น้อยนะ โอเคครับ เวฟเสร็จปุ๊บผมกด อัพตัวแรกเป็นขั้นสามนะ ไอคอนอตัวแรก เงินเด้งเสร็จปั๊บ เออ นี่ผมเผลอไปกด ปุ่มเพิ่มกราฟิกนะ ผมเลยปรับลงเลยนะ แล้วก็คลิปนี้เป็นการทดสอบ frame rate ผมด้วยนะว่าผมครับ ผมอ่าอาจ ลองตั้งค่าคลิปให้เป็นอย่างนี้มันจะ lag กระตุกไหม แต่ก็ไม่นะ ก็ลื่น ลื่นใช้ได้อยู่ แต่ว่า มันชัดแค่ สี่ร้อยแปดสิบ เองอะใช่ไหม ขออนุญาตไป ใช่ สี่ร้อยแปดสิบ พี นะฮะ มันไม่ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ หรือว่าร้อย เออ หรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ เมื่อก่อนผมอัพนุ่นนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ แบบ H Full เอช ดี ไปเลย โอ เอช ดี ขอเสียงผิดขออภัยนะครับ ผมแค่ปั่นเฉยๆ โอเคครับ ก็ยังไม่ทำอะไรนะฮะ ช่วงนี้ ฟาร์มเอคอนออย่างเดียว ตัวนี้นะเอ่อโคนันด้านซ้ายมือเนี่ยเราจะขายก็ได้เพราะว่ามอนเนี่ยเริ่มมีเลือดเกินแบบ เลือดเลือดเริ่มเยอะแล้วโคนันเริ่ม one shot ไม่ได้แล้วก็ขายทิ้งนะเพราะว่าไร้ค่าแล้ว ครับ wave ต่อไปนะครับเป็น wave ที่แปดนะครับวางเอ็กคานอให้ก่อนที่จะก่อนที่มันจะเปลี่ยนตัวเลขนะแล้วก็วางฟรีเซอร์ไปครับไว้ใน wave ที่แปดแล้วก็อัพให้ประมาณหกขั้น หกขั้นก็พอนะหรือถ้ามีเงินเหลือพอก็อัพขั้นที่ขั้นอัพให้ตันเลยก็ได้ แต่ที่แน่ต้องอัพให้เป็นขั้นซูเปอร์โนวาครับไม่ไม่งั้นไม่งั้นไม่ไหว จากนั้นก็มาฟาร์มบูนะครับบูมาต่อนะ ไปเรื่อยๆครับ wave ที่สิบนะครับวางแล้วก็ถ้าใครยังอัพฟรีเซอร์ยังไม่เต็มนะก็อัพให้ตันเลยนะ โคนันผมยังไม่เอ่ออัปเกรดเลยนะผมไปให้เป็นขั้นแรก อย่างเดียว ยังไม่อัพอะไรเลยนะมาบูมาอย่างเดียวไม่อัพบูมาอัพอัพให้เขาแล้วก็เอ่ออัปเดตนี้มีตัวใหม่ที่มันสามารถปั๊มตังค์ได้เหมือนบูมานะได้เยอะกว่าเอ็กคานออีกนะ ผมยังไม่มีเลยมันมาตอนประมาณ เช้าเช้า หกโมงเจ็ดโมงมั้งครับ ผมตื่นไม่ทัน อดเลย ครับ wave ที่สิบเอ็ดนะครับเอ่อซื้อ ฟรีเซอร์แล้วก็อัพให้ตันนะครับ โอเคครับต่อไปนะครับผม แล้วก็อัพปูมาปิคานอให้ตันทั้งสี่ตัวเลยเลยนะครับ บางคนก็อาจจะตันตั้งแต่ wave สิบเอ็ดหมดแล้วนะ แต่ว่าผมเพิ่งมาตันตอนนี้ แล้วก็ผมจะวางเออร์วินด้วยนะครับ ใน wave ที่สิบสอง การไว้เผื่อมันหลุดนะฮะ แต่ว่าไม่ต้องวางก็ได้ครับผมเราเอ่อเอาเก็บตังค์มาวาง หนวดดำก่อน wave ที่สิบสองให้วางหนวดดำนะครับไม่งั้นไม่ไหวหนวดดำนะครับโดน nerf มาด้วยนะครับ จากการโจมตีปกติความเร็วในการโจมตีอยู่ที่ประมาณหก โดน nerf มาเป็นแปดนะครับ แต่ว่า slow ยัง slow เท่าเดิมนะ เปอร์เซ็นต์การที่จะติด slow ก็เท่าเดิม ต่อไปก็วางโคนันนะครับ หลังจากวางตัวนี้เสร็จ ช่วงนี้เราจะวางโคนันยาวๆเลยนะ ไม่ต้องกดบัฟก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไหวอยู่ มันพอที่จะไหวอยู่นะฮะ แต่ว่าผม กดไว้เฉย หรือใครมีโคนันเวลไปถึง แปดสิบ ก็กดบัฟก็ได้ครับ ดูลองเช็คที่เลือดของมอนแล้วก็ ดูที่ damage ของโคนันว่ามันพอหรือเปล่า ถ้าไม่พอก็เอ่อ buff เออร์วิน โคนันนะครับจะวางทั้งหมดประมาณ แปด ตัว เจ็ด ตัวนะครับ ถ้าเงินไม่พอนะ ถ้าเงินพอก็ แปด ตัวแล้วก็ วางโจทาโร่ยาวเลยครับผม แต่ว่าช่วงนี้ผมจะวางแต่โคนันไปก่อนนะ ดื่มน้ำนิดหน่อย เอาวางยาวๆครับผม ช่วงนี้ก็วาง ยาวๆครับผม เวฟที่สิบห้าแล้วนะครับ ให้ขายเอ็กคานอทิ้งนะ เพราะว่ามันไม่ให้เงินแล้ว แล้วก็ขายไปเลย แล้วก็วางเออร์วินนะครับ ทำสี่ ทำสี่ stack ไม่ดิ สี่ทิศ อืม
เขาเรียกอย่างนี้แต่ คนอื่นอาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะแต่ผมเรียกว่าสี่ทิศ ทีนี้ก็ปล่อยเรื่อยๆครับผม จะขายฟรีเซอร์ทิ้งก็ได้นะเพราะว่า damage หลักๆเรา เอ่อตอนตอนท้ายเกมมันจะใช้โคนันเป็นตัวจ่าย damage นะเราไม่ได้ใช้ฟรีเซอร์ฟรีเซอร์วางไว้แค่ตัวเดียวพอนะครับต้องวางฟรีเซอร์ไว้ตัวเดียวเพราะว่าเผื่อมีตัวแอร์ยังไม่ตายนะ ถ้าตัวแอร์ตายก็ขายไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็มาซื้อโคนันให้ตันให้ตันครบแปดสิบไม่สิให้ตันให้ครบแปดตัว แล้วก็ถ้าตันแล้วก็ไปซื้อ เจ้าโจทาโร่นะครับโจทาโร่มีหน้าที่แค่ ฆ่าบอสแล้วก็ หยุดบอสแค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้ แล้วก็นะถามว่าใช้บูมาได้ไหมไม่ได้นะครับผมนะ ผมลองแล้ว ต้องใช้แต่เอ็กคานอเท่านั้น แล้วก็ถามว่าใช้ตัวใหม่ได้ไหมที่เป็นตัวฟาร์มเงินตัวใหม่ผมว่าน่าจะไม่ได้นะครับเพราะว่า เงินก็มันมีอัพตั้งห้าขั้นอะ คือว่าจะพอไหม ผมยังไม่ลองเลยนะครับหรือถ้าใครจะไปลองก็ลองได้ ถ้าแพ้ก็กลับมาใช้แผนเนี่ยใช้คานอเหมือนเดิมก็ได้ แต่ว่าบูมาไม่ได้นะครับ ถ้าใช้บูมาเนี่ยเกมจะตึงกว่านี้อีก มีตัวหลุดจากการจากหนวดดำก็ไม่เป็นไรครับผม เพราะว่าคนนั้นมัน damage จัดจ้านอยู่แล้ว ช่วงนี้ก็ buff บนไปเรื่อยครับผม เอ่อ
ตัวแอร์ชุดสุดท้ายมาแล้วนะครับ ก็ให้ฟรีเซอร์เก็บเสร็จปุ๊บ จะขายทิ้งเลยก็ได้นะ ขอแค่ buff อย่าหลุดก็พอนะ ถ้า buff หลุดก็ จี จี ก็อาจจะเฉียดแพ้นิดนึง แต่ถ้าแบบหลุดแบบยาวเลยก็แพ้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถามว่าใช้ เอ่อ แบบโกโจได้ไหม เอ่อ คำตอบคือผมว่าใช้โจทาโร่เนี่ยดีสุดแล้ว ทั้ง damage แรงแล้วก็ถูกด้วยนะครับ ใช้ ดี โอ ได้ไหม ก็จะได้อยู่ครับ เพราะว่ามันถูก มัน มันหยุดเวลาตั้งแต่ประมาณราคาเท่าไหร่ประมาณสามร้อย เดี๋ยวผมดูราคาเลย สามร้อย แล้วโจทาโร่มันราคาประมาณ ใช้ประมาณใช้เงินประมาณ สี่พัน อืม ได้เลยครับ แต่ว่าก็บอสก็อาจจะเกือบถึงบ้านนะครับ แล้วก็โทเค็นนะครับ จะได้มาทุกโหมดนะฮะ แต่ว่าจะได้ไม่เหมือน จะ จะ ไม่จะสุ่มได้อะ แต่มันไม่ได้บ่อยนะฮะ ไม่ได้บ่อย เออ ผู้ติดขัดขออภัยนะครับ เป็นคนไม่พูด <laughs> เป็นคนไม่ชอบพูด โอ้ยครับ เอ่อ หนวดดำที่ผมขายเพราะว่ามันเริ่มไม่มีประโยชน์แล้ว เพราะว่า damage มันก็ไม่ได้เยอะนะครับ เรามาแค่ให้บอสติด slow พอแล้ว แล้วก็ขายทิ้งเลย แล้วก็มาวางโจทาโร่ บอสทำว่า เอ่อ เลือดประมาณ สามสิบสามล้าน อืม นั่นละ โอเค แตกหมดแล้ว เหลือแค่โคเนอร์กับบอส
ครับเอ่อมันเดินมาแล้วก็กด รอให้มันถึงใกล้ๆโจทาโร่แล้วค่อยกดหยุดเวลานะครับ
ถามว่าใช้คูมะได้ไหม คำตอบคือ อาจจะไม่ได้นะครับ เพราะว่า damage มันไม่เวอร์วังเท่า เอ่อ ตัวเนี้ย ครับ พอถึงแล้วก็หยุดเวลา แล้วก็ buff นะครับ แล้วก็หยุดเวลาไปเรื่อยๆ buff เสร็จปุ๊บแล้วก็หยุดเวลานะครับ เออ เมื่อกี้ผม เอ่อ กดหยุดเวลาพลาดนะ มัน มันมีคุด มันมีแบบ เอ่อ ต้องหยุดเวลาเสร็จปุ๊บต้องรอประมาณ สี่ห้าวิแล้วค่อยกดใหม่ถึงมันจะหยุดนะครับ ถ้ากดแบบกดแบบติดต่อกันเลยมันจะไม่หยุดนะครับ มันจะหยุดแค่จังหวะเดียว จังหวะสองจังหวะสามมันจะไม่ไหม้นะครับ แล้วก็ จนกว่าจะครบประมาณห้าสี่วินะ สี่ห้าวิเดี๋ยวมันแล้วก็หยุดใหม่ ใกล้แตกแล้ว ไอ้ตัวทาโร่ตัวนี้ที่อัพไปขั้นสองเนี่ยก็ ไม่เป็นไรครับให้มันตีช่วยเฉย แล้วก็ซื้อโจทาโร่มาตัวให้มันตีช่วยนะ ทุก damage มีค่านะครับ เหมือนเงิน ผมว่าแตกแล้วล่ะนะ แตกเถอะ โอเคเรียบร้อยครับ จบไปแล้วนะครับผมนะ โอเคครับผม